ทั้งหมดมันมี4คดีใช่ไหมศาลชั้นต้น4ศาลอุทธรณ์4ก็เป็น8ไงคดีละ2ศาลคดีละ2ศาล4คดีมันก็4 8ศาลผู้พิพากษาคดีละ5ท่านคดีละ5ท่าน4คดี5 4 20ใช้ผู้พิพากษา20คนอ่ะก็ทำแบบนี้เพื่ออะไร ที่เป็น ที่พิพาทกันนี้เป็นที่ดินพร้อมตึกแถวประมาณ2งาน2งานนะครับประมาณ2งาน แต่เดิมทีที่ดินแปลงนี้ มันเป็นที่ดินของบรรพบุรุษตระกูลหนึ่งนะครับ คนในตระกูลดั้งเดิม คือเจ้าของที่เดิมเนี่ย คือนายตินเคียงเนี่ย เขาเป็นคนยกที่ดินแปลงนี้ ให้กับ คนในตระกูลทั้งหมด ตั้งแต่สมัย100 ปีที่แล้ว
อืม
หมายความว่า ในตระกูลนี้มันจะ มีพระประจำตระกูลอยู่5รูป แล้วก็ตั้งในบ้านหลังนี้ แต่คนที่ดูแลหรือเจ้าของที่ตัวคนแรกเนี่ยก็คือนายตินเคียงเนี่ย เขายก ให้กับ ตระกูลนี้เป็นที่สักการะ โดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าให้เป็นของใคร และแต่งตั้งให้ นายเอียวเองกี ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลในสมัยนั้นเรียกว่า เป็นทัตรี หรือทัตรีนะครับ เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินของคนในตระกูล ให้ดูแลบ้านให้ดูแลตึก ว่าถ้ามีคนตระกูลเนี้ย แซ่เนี้ยซึ่งเป็นคนจีนคนพ้นทะเลคนอะไรมาอยู่ในประเทศไทย มาประสงค์ไหว้กราบไหว้ก็ให้มาพักอยู่อาศัยแล้วก็ไหว้เสร็จก็ ปีละครั้งสองครั้ง โดยมอบหมายให้ บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกในตระกูลนี้ เข้ามาดูแล แทนคนในตระกูลนี้ทั้งหมด ทีนี้ คนที่เข้ามาดูแล เขาก็อยู่มานาน ก็พาลูกพาหลานเข้ามาอยู่ พอคนที่ดูแลในรุ่นเมื่อ100 ปีที่แล้วเขาเสียชีวิตมันก็ตกทอด กลับมายังพวกเทียดทวดตายาย ไล่มาตามลำดับ ของคนที่อยู่มาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะ
แต่พออยู่นานๆเข้า ก็สำคัญผิด คิดว่าตึกเนี้ย เป็นของตัวเอง ก็กีดกันคนในตระกูลที่เป็น
อืม
สมาคมในการเข้ามากราบไหว้พระประจำตระกูล ขับไล่ไม่ให้เข้ามา เกิดมีเหตุทะเลาะกัน ก็เลยเกิดเหตุการณ์ฟ้องร้อง คนในตระกูลกลุ่มหนึ่งก็ไปตั้งสมาคม ชื่อสมาคม ตามด้วยนามสกุล ก็ฟ้องขับไล่ คนในครอบครัวนี้ ซึ่งเป็นคนในตระกูลเดียวกัน ให้ออกจากที่ดินและตึกแถว คนที่ถูกฟ้องขับไล่ก็คือรุ่นแรกที่ถูกฟ้องขับไล่คือ เป็นรุ่นยาย
อืม
ซึ่งฟ้องกันมาประมาณสักปี 2560 ถ้าจำผิดนะครับ แต่เขาทะเลาะกันมาตั้งแต่ปี 54 นะ มาฟ้องกันปี 60 ประมาณนี้
ค่ะ
ซึ่งยายเขาก็ต่อสู้ว่าเขาได้กรรมสิทธิ์มาจากการครอบครองที่ดินมาตั้ง จากบรรพบุรุษของเขาครอบครองมาเป็นร้อยๆปีละ เขาจึงได้กรรมสิทธิ์โดยภาระจำยอม หรือครอบครองปรปักษ์เขาเอาครอบครองปรปักษ์
อืม
แต่ศาลชั้นต้นยกฟ้องบอกว่าการครอบครองปรปักษ์ต้อง มีเจตนาครอบครอง ด้วยตนเองอย่างตัวเองเพื่อ ยึดถือเป็นของตัวเอง แต่การที่คุณไปอยู่ในตึกนี้ ไม่ว่าคุณจะลงทุนซ่อมแซมสร้างอาคารบ้านเรือนแค่ไหนคุณก็อยู่ในอาศัยสิทธิ์ของคนในตระกูลที่เป็นคนอนุญาต ให้คนในครอบครัวของคุณเนี่ย มาดูแลเฉยๆ ไม่ได้ยกให้พวกคุณ ก็มีการสู้กันแล้วเขาก็แพ้ อุทธรณ์
ค่ะ
ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนตามฎีกาศาลฎีกาก็ไม่อนุญาตให้ฎีกาเพราะถือว่ามันถึงที่สุดแล้ว
อืม
ก็เลยออกมีหมายบังคับคดีขับไล่ รุ่นยาย
ค่ะ
ในระหว่างออกหมายบังคับคดี ลูกสาวคนโตรุ่นถือว่าเป็นรุ่น แม่
ค่ะ
ของโจทก์คนปัจจุบัน ลูกสาวคนโต ยื่นแสดงอำนาจพิเศษ ต่อศาลว่าตัวเองไม่ใช่บริวารของ จำเลยคนนั้นนะหมายถึงแม่ตัวเอง
ค่ะ
แต่ กรรมสิทธิ์ตัวเนี้ยมันเป็นของเขาเองเขาได้มา จากบรรพบุรุษโดยพ่อเขายกให้หมายถึง สามีของโจทก์คนแรก
อืม
จำเลยคนแรกนะครับ โดยการยกให้ ซึ่งเขาก็ได้มาโดยการครอบครองปรปักษ์ต่อเนื่องจากบรรพบุรุษของเขาเหมือนกัน
อืมที่บอกว่า
ศาลก็
ตายกให้
ใช่ ศาลก็ ยืนยันว่า เขาก็เป็นลูกของจำเลยคนแรก มันจะเป็น
อืม
ผู้มีอำนาจพิเศษได้ยังไงก็เป็นบริวารของจำเลยคดีนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วจะอ้างครอบครองปรปักษ์ก็อ้างไม่ได้มันก็มาจากตระกูลเดียวกัน ให้มาอยู่อาศัยเพื่อรักษาประโยชน์เฉยๆ
อืม
ไม่ให้ยึดถือเป็นของตัวเอง ขณะนั้นเขาก็แพ้ถึงที่สุด
ค่ะ
อุทธรณ์ก็แพ้ ฎีกาก็ไม่รับแต่ตัวเขาเองก็ไม่ยอมนะเคสเนี้ยคนเนี้ย ก็มาฟ้องคดีใหม่อีกคราวนี้มาฟ้องใหม่อีก ฟ้องฝ่ายผู้ผม
ค่ะ
ศาลก็ยกฟ้องอีกเขาก็แพ้อีก เพราะเขาแพ้ยายแพ้แม่แพ้ เอาน้องสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กก็มาฟ้องเป็น ถือมีศักดิ์เป็นนาคุณโจทก์คนปัจจุบัน
ค่ะ
ก็มาฟ้องพวกผมอีก เราก็ต่อสู้ว่ามันเป็นการฟ้องซ้ำนะ เพราะมันฟ้องกันมาแบบนี้3
อืม
คดีแล้ว4 คดีแล้ว
ค่ะ
เขาจะมาฟ้องอีกเป็นการใช้สมมติสุจริตและฟ้องซ้ำศาลก็พิพากษายกฟ้องเพราะว่าเป็นการฟ้องซ้ำ หมายความว่า
อืม
ก็ถือว่าเป็นบริวาร อยู่อาศัยสิทธิ์คนอื่นที่อนุญาตไว้คุณจะมาอ้างครอบครองปรปักษ์อะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ก็แพ้ไปคดีนั้น ผ่านไป เมื่อปีที่แล้ว รุ่นหลาน ก็มาฟ้องในทำนองเดียวกันอีก
อืม
ซึ่งก็ ยังไม่มีการสืบพยานเมื่อวานเป็นการเลื่อนออกไปสืบเดือนสิงหาเดือนเมษายน
อืม
ก็ได้คุยกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่มันไกล่เกลี่ยกันไม่ได้
ค่ะ
แล้วเราก็ยืนยันว่า เรา เป็นสมาคม มีหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สินของบรรพบุรุษ
ค่ะ
ไม่สามารถยกให้ใครคนใดคนหนึ่งได้
อืม
แต่เขาก็พูดอยู่คำเดิมเลยว่า เขาอยู่มาเป็นหลายปีแล้วซึ่งก็มีการโต้เถียงกันบอกคุณจะมาพูดทำไมเรื่องอยู่มากี่ปีกี่ปี ก็สุดท้ายแล้วทุกๆคดีศาลก็บอกคุณอยู่ไม่ได้อยู่ดี
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์อยู่ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ของส่วนรวมไม่ใช่ที่ส่วนตัวพวกคุณ เขายกให้เพื่อให้เป็นประโยชน์ก่อส่วนรวมในตระกูลเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็เลย รู้สึก เขาทำแบบนี้เพื่ออะไร เราก็สู้กันต่อ ครับ
เห็นบอกทนายบอกว่าสู้กันมา8ศาลแล้ว ก็คือตั้งแต่ยายมา2 ศาล
ก็สี่ ยะเดี๋ยวก่อนนะ ทั้งหมดมันมี4 คดีใช่ไหม
ค่ะ
ศาลชั้นต้น4ศาลอุทธรณ์4ก็เป็น8ไง
อืม
8 ศาลไง8 คดี8 ศาลคือคดีละ2 ศาลคดีละ2 ศาล4 คดีมันก็4 8 ศาล ผู้พิพากษา
อืม
คดีละ5 ท่านคดีละ5 ท่าน4 คดี5 4 20ใช้ผู้พิพากษา20 คนอ่ะ
ก็ยังไม่จบก็ยังมีการฟ้องกันถึงขนาดนี้
ผู้พิพากษา20 คนมีความเห็นตรงกันหมดบอกว่าคุณอยู่ไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์อยู่ก็ไม่จบ1
อืม
2 3นี่คดีที่5นะ
ก็คือ8ศาลคณะ
นี่คดีนะ
8ศาลชนะมา8ศาล ฝั่งนั้นแต่ก็ขยันฟ้อง
ใช่ครับ เขาก็เปลี่ยนเรื่องฟ้องไปเรื่อยเปลี่ยนคนฟ้องไปเรื่อย เขาเปลี่ยนรูปแบบในการฟ้อง เพียงแต่เขาเปลี่ยนวิธีเรียกตัวเองเป็น ต่างฐานะ อย่างคนแรกเขาก็อ้างว่าเขาได้มาจากการครอบครองปรปักษ์คนที่สองเขาก็บอกเขาไม่ใช่บริวารเขาก็ได้ของเขาต่างหาก คนที่สามเขาก็บอกว่า เขาเป็นผู้จัดการมรดก
อืม
ของพ่อ
อ้างไปต่าง
อ้างคนที่สี่คนที่ห้าเขาก็อ้างว่าเขาเป็นทายาท อีกรุ่นหนึ่งเขาได้รับความเสียหาย คือเขาเปลี่ยนรูปแบบการฟ้องแต่ว่าโดยข้อเท็จจริง ในคำฟ้องและคำให้การเบิกความมันก็กลับมารูปแบบเดิมก็คืออ้างว่าอยู่มานานแล้ว
ๆแล้วส่วนตัวทนายยังไงบ้างเห็นบอกว่าเป็นทนายมาตั้งแต่รุ่นยายแล้วนะเหนื่อยไหมสู้ไม่เลิกแบบนี้
ถ้าร่างกายแข็งแรงอยู่มันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ <laughs> อันนี้ร่างกายไม่แข็งแรงก็ คือมันไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวของทนายความเป็นปัญหาของลูกความใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีผมเขาก็หาทนายคนอื่นได้
อืม
แต่บังเอิญผมรู้ข้อเท็จจริงและคดีมันซับซ้อน
ค่ะ
ถ้า ทั้งลูกความเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนทนาย
อืม
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเป็นเล่าเรื่องใหม่ลำดับเหตุการณ์ใหม่เท้าความใหม่อีกเมื่อ100 ปีที่แล้วมันเป็นมายังไง ก็เลย เขาก็อยากให้เราทำหน้าที่ต่อไปแต่เรา บอกว่ามันน่าจะ หาคนแทนได้แล้วนะเพราะมันหลายปีแล้วมันเหนื่อยแล้วแล้วก็ป่วยด้วยเดินทางไกลก็ไม่ค่อยได้ช่วงหลังๆนี่
แล้วถ้ามันมี
แต่ก็แต่เอาแค่ ลูกความเขายังมอบหมายภารกิจให้ ยังไม่หมดลมหายใจก็สู้กันต่อไปแค่นั้นครับ
แต่ถ้าหากว่ามีรุ่นเหลนล่ะคะทนายยังไง
รุ่นเหลนก็สู้กันตราบใดที่ผมยังสู้ได้ก็สู้
อืม
ถ้าผมไม่ไหวแล้วก็ให้เขาหาทนายใหม่ก็แล้วกัน
สู้จนกว่าทนายจะไม่ไหว
ใช่ครับ
แต่เท่าที่สู้มานี่เหมือนกับสู้จนทนายท้อเลยไหมตอนนี้
เบื่อมากกว่าครับ คือเบื่อความหน้าด้าน ของคน คืออยากให้กลับไปอ่านคำพิพากษา คุณจะฟ้องใครก็แล้วแต่ จะเอาใครมาฟ้องก็แล้วแต่คุณกลับไปอ่านคำพิพากษาทั้ง 4-5 คดีที่ผ่านมา ถามสักคำว่า ทุกๆคดีพวกคุณสู้ได้หรือเปล่า
อืม
ศาลตัดสินมายังไงชัดเจนมาก ผมไม่อยากคำพิพากษามาเปิดเผยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องภายในตระกูลเดียวกัน
ค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ ทำให้แบบเหมือนสาวไส้ให้กากิน
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียง150 บาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละ2เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่10ชิ้นด้วยกันใน1แพ็ค150 บาทใช้หมูสดๆหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียง150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ